งาช้างเม็ดประคำ วัตถุแห่งความเชื่อและศรัทธาอันลึกซึ้งในวิถีไทย เม็ดประคำงาช้างไทยแท้ คัดสรรจากวัตถุดิบในท้องถิ่นที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง ผ่านงานฝีมือของช่างพื้นบ้าน ในหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ ใช้ในการเจริญภาวนา สมาธิ และกรรมฐาน เพื่อฝึกจิตให้นิ่ง สงบ และมีสติ หรือจะถวายแด่พระสงฆ์ในวาระอันเป็นมงคล เพื่อเป็นเครื่องแทนใจและศรัทธา ทุกเส้นล้วนเกิดจากความประณีตและความตั้งใจในวิถีแห่งธรรม เม็ดประคำงาช้างไทยแท้ จากร้านสิริพร โอท็อปหมู่บ้านช้าง จังหวัดสุรินทร์ สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อ แชทได้ที่เพจ สิริพร โอท็อปหมู่บ้านช้าง สุรินทร์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สินค้าทำจากวัตถุดิบท้องถิ่น ผลิตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อส่งต่อศรัทธาจากสุรินทร์สู่ใจคุณ